ตอเลย แต่ป้าไม่สามารถที่จะเอากลับได้ มันเยอะ ป้าก็เลยบอกพี่ที่เดินป่าด้วยกันมีคนเดียวนั่นแหละค่ะ พี่พี่มาช่วยกันเก็บหน่อย อันนี้ อันนี้คือดอก ป้าจำไม่ได้ว่ามันเป็นดอกไม้ประจำชาติของนอร์เวย์หรือว่าฟินแลนด์จำไม่ได้จริงๆ มันหอมหอมนะคะ แต่มันมีพิษนะ ป้าเคยดูในวิดีโอเขาบอกว่ามีพืชอะไรก็ตามมาเกิดอยู่ใกล้ๆ ห้ามกินพืชชนิดนั้นนั่นอย่างเช่น แดนเดไลออนหรือเขี้ยวสิงโตนั้นนะคะ เกิดอยู่ตรงนั้น อย่ากิน มันไม่น่าเชื่อนะว่ามันจะดูดพิษจาก จากสิ่งนี้ด้วย ยกเว้นเห็ดนะ ยกเว้นเห็ด เดี๋ยวก่อน ป้าลืมละ ป้าถามแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้เลยแหละ จะถึงแล้ว โอ้ย ป้าก็ลงคลิป ขอบคุณ สิบสอง กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆ ป้าก็ลงคลิปหักหน่อไม้ที่โรงรถ ที่ว่าวิวเป็นล้านนะคะวันนี้ แป๊บเดียววันนี้นะ เพิ่มจาก ห้าแสน เป็นหนึ่งล้านน่ะ โอ้โห ทำไมมันเร็วอย่างนี้ โอ้ย มันหล่นออกจากบ่าป้าอีกแล้ว ถุง ฮัลโหล ฮัลโหล Xbox ฮัลโหล ตรงนี้มันจะเป็น นี่ไงภูเขา เขาเป็นคนจีนนะคะ เจ้าของบ้าน มันยังไม่เกิด มันเป็นภูเขาแดง ไม่มีลายด้วย มีลาย มีทั้งลายและไม่มีลาย ถ้าช่วงมันเกิดนะ พรืบเลยตรงนี้ เขาไม่กินนะคะ เขาไม่กิน จะถึงแล้ว จะถึงป่าหน่อไม้ จะถึงแล้ว โอ้โห ดีจังเลย งั้นป้าเดินไปบ้านคนรวยได้สิเนี่ย ป้าไปป่าบ้านคนรวยได้สิ แต่ถ้าฝนตกระหว่างทางป้าเปียก เปียกมอดยอดเลยได้ค่ะ ถึงแล้ว ถึงป่าไผ่ มีหน่อไหม ต้องไปดูใกล้ๆ ถ้าตาดีๆมองปื๊ด ก็จะรู้ว่ามีหน่อไม้อย่างที่ป้าเห็นมีอยู่หนึ่งหน่อ ฮะ นี่ อ๋อ ปีนี้หน่อไม้ จุดนี้มาเร็วนะ นี่ไงคะ แต่ป้าไม่ได้หักให้ดูนะ ว้าย ทำไมปีนี้มาเร็วจัง นู่นน่ะ มันเป็นหน่อไม้อร่อย นี่นะ นี่ นั่นสีเขียว อันนี้สีหวาย อันนั้นก็สีหวายค่ะ เขาคุมนะ เขาจะไม่ให้มันลาม เขาต้องการแค่ตรงนั้นเท่านั้นโอ้เยอะนะเนี่ยค่ะ ดูดิ ปีนี้ ปีนี้เขามาเร็ว อยู่ในกอก็มี เนี่ยค่ะ ที่แหลมๆเนี่ย มันคือหน่อไม้ โอ้โห นี่หน่อนั้นสวย แต่ป้าไม่ได้เก็บให้ดูว่าถุงป้ามันพะรุงพะรัง คือถ้าก้มลงเก็บถุงหลุดจากบ่าแน่ นี่ ที่แหลมๆน่ะ คือหน่อไม้ค่ะ นี่สิ นี่ โอ้ ปีนี้หน่อไม้มาเร็วจริง ปีที่แล้วป้ากลับจากอเมริกา กลับจากบ้านเรา หน่อไม้ยังไม่ยาวนะ ที่ลำสีเหลืองๆนั้นคือมันแก่ ถ้าลำสีออกเขียวๆ เจ้าของเขาหรือเปล่า เจ้าของเขาหรือเปล่า ไหนป้าไปดูซิ เจ้าของเขาหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ ไม่อาจจะใช่เดี๋ยว เดี๋ยวป้าไปดูก่อนนะคะ ป้าจะได้ จะได้ขอเขา อืม ป้าไม่กล้าขึ้นไปอ่ะ มันเป็นที่ส่วนบุคคล ป้าไม่กล้าขึ้นไปจริงๆ แต่คิดว่าเจ้าของนะคะ เมื่อกี้ ป้าไม่กล้าขึ้นไปไม่เอาอ่ะ ป้าไม่ขึ้น แม้จะไม่มีรั้วแต่ป้าไม่กล้าละลาบละล้วงนะคะ ถึงจะเคยบอกแต่ก็ไม่กล้าค่ะ นี่ เกิดมาเร็ว ไผ่สีเหลืองๆเข้มๆนั้นคือไผ่นานแล้ว แต่ไผ่สีเขียว นั้นคือไผ่ของปีนี้ คือหน่อไม้ที่ไม่ได้ตัด มันก็จะกลายเป็นลำไผ่ค่ะ ตรงนี้ก็มีแต่ยังสั้นอยู่ ยังสั้น ยังสั้น ตรงนี้ เอ๊ะ ตรงจุดนี้ไม่เคยมีนะ หน่อไม้ไม่เคยลามมาถึงตรงนี้เลย